พลังโซเชียลหัวขโมยรีบนำเงินกฐินมาคืนค่ะ ผู้สื่อข่าวได้รับการประสานจากกลุ่มข่าวสารปราณบุรี ว่าที่ร้านสักซุปหางวัว อยู่ทางเข้าหมู่บ้านวังยาว ตำบลวังพง อำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เจ้าของร้านได้นำภาพวิดีโอวงจรปิดและภาพนิ่งโพสต์ลงใน Facebook กลุ่มข่าวสารปราณบุรี พร้อมข้อความโจรวังยาวขโมยเงินพระ พี่น้องชาววังยาวใครรู้จักช่วยบอกให้เอาเงินมาคืนที่พุ่มกฐิน ที่ร้านสักซุปหางวัวด้วย ถ้ายังไม่นำมาคืนภายในวันนี้จะแจ้งความนะจากการสอบถามนายสมศักดิ์เจ้าของร้านเล่าให้ฟังว่า เมื่อตอนเช้าภรรยาจะเอาเงินมาติดพุ่มกฐินเพิ่ม ถ้าวันไหนขายได้ตามเป้า เมื่อเดินมาที่พุ่มกฐินก็ต้องตกใจพบว่าไม่มีเงินเหลืออยู่ จึงตะโกนเรียกตนให้มาดู ตนจึงไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดก็พบว่าเวลา สองนาฬิกายี่สิบแปดนาที มีผู้ชายอายุประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า ปี สวมเสื้อยืดคอกลมใส่กางเกงขาสั้น กระโดดข้ามเข้ามาทางประตูหน้าร้านที่สูงหนึ่งเมตร และเดินตรงเข้าไปที่พุ่มกฐิน แล้วดึงไม้ที่เสียบเงินออกทั้งหมด แล้วรีบหลบหนีไป หลังจากนั้นตนเองจึงได้ภาพคลิปกล้องวงจรปิดและภาพอัพลง Facebook เพื่อให้ชาวโซเชียลช่วยตามหาคนร้ายให้นำเงินพุ่มกฐินมาคืน จนเวลาผ่านไปไม่กี่ชั่วโมง ได้มีชายอ้างว่าเป็นญาติกับหัวขโมย ว่าจะเอาเงินมาใช้หนี้แต่ยังไม่ต้องแจ้งตำรวจ ตนเองก็บอกไปว่าถ้านำเงินมาคืนก็จะไม่แจ้งความและลบโพสต์ให้ พร้อมได้ฝากญาติไปตักเตือนหัวขโมยอีกด้วย
ก็ขายของเข้าเป้าอะ
เออ
สรุปแล้วตังค์ไม่มีแฟนก็เลยโวยวายเรียกผม
อืม ไม่ไปดู
อ่ามาดูพอดูเสร็จอ้าวตังค์ไม่มี ก็คือจะทำยังไงกันดีวะพอดีนึกได้เอามีกล้องก็เลยเปิดกล้องดู
อืมพอเราเปิดกล้องดูนี่ประมาณเวลาเท่าไหร่ที่ที่เราเห็นนะที่คนร้ายเข้ามา
ประมาณตีสองยี่สิบแปดนาที
มาทำไมลักษณะ
ปีนเข้ามาทางเนี้ย
เออ
มันมีประตูนะปีนเข้ามาแล้วก็ ทำท่ายกแต่มันเอาไม่ออกไง
อ๋อตอนแรกจะยกไปทั้งงาน
ใช่เอาไม่ออกแล้วหนักด้วยเนี่ยหนักก็เลยชักเลยชักชัก
เออ ครับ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 
ชัก พอชักปุ๊บก็ออกเลย
อืม
น่าจะประมาณสามร้อยกว่าบาท
แล้วเป็นไงหลังจากที่เราโพสต์ลงในสื่อโซเชียลแล้วเนี่ยเป็นไงพี่ได้ผลไหม
ก็ไม่กี่ชั่วโมง
ไม่กี่ชั่วโมง
ไม่กี่ชั่วโมงก็มีญาติครับญาติของคนเนี้ยคนเนี้ย
คนที่เอาไปเนี่ยนะ
มาติดต่อใช่
ติดต่อว่าไงที่เขาบอกผมนะ
เขาบอกว่า
พอเห็น
ว่า ยังไม่เห็นตัวคนนี้จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะก็ว่า
อืม
เดี๋ยวผมเอาตังค์มาใช้นี่ให้มาใช้แทนให้แต่ไม่ต้องไปแจ้งนะยังไม่ต้องไปแจ้ง
เออ เออ
ก็บอกว่าเออไม่เป็นไรเอามาเอามาให้เพราะเป็นของวัด
เออ
ไม่ใช่ของผม
เออ
เอาเดี๋ยวพอถ้าเอาตังค์กลับมาผมก็จะลบโพสต์ไปเสีย
เออ
ก็จบกันไป
เออคือเราก็ไม่เอาเรื่องเอาราวเพียงว่าให้เอาเงินมาคืน
ใช่ใช่มันจะได้เป็นไม่เป็นมลทินกับเด็กอะเพราะว่า
อืม
มันเป็นของวัด
อืม
มันไม่ดี
ไม่ดี